สวัสดีครับ สวัสดีนักเรียนชั้นป .6 ทุกคนนะครับ กลับมาพบกับครูบีอีกครั้งหนึ่งนะครับสำหรับการเรียนการสอนคณิตศาสตร์นะครับลูกวันนี้นะครับครูจะมาสอนนักเรียนเรื่องการเขียนลำดับขั้นตอนการคำนวณนะครับ ซึ่งจะอยู่ในหน้าที่ 71 ในหนังสือคณิตศาสตร์เล่มใหญ่นะครับสำหรับวันนี้นะครับเรายังไม่ต้องหาคำตอบนะครับ เรามาดูกันก่อนว่า ลำดับขั้นตอนในการหานั้นจะหาอย่างไร เพราะว่าโจทย์วันนี้นะครับจะเป็นเรื่องของการบวกลบคูณหารละคนนะครับคำว่าบวกลบคูณหารละคนก็คือเอาเครื่องหมายบวกลบคูณหารเนี่ยมาผสมกันนะครับ มาคนรวมกันนะครับ ในข้อหนึ่งก็จะมีหลายขั้นตอน นะลูกนะ พร้อมหรือยังครับ ถ้าพร้อมแล้วไปดูกันเลยครับ ตัวอย่างที่1นะครับครูจะให้นักเรียนเนี้ยหา5บวก8หาร3และลบ4แต่ก่อนที่นักเรียนจะไปหาได้นั้นครูมีหลักการหรือข้อตกลงมาบอกนะครับ ข้อตกลงเกี่ยวกับลำดับขั้นตอนการคำนวณที่มากกว่า 1 ขั้นตอนนะครับ ขั้นตอนแรกบอกว่าถ้ามีวงเล็บนะครับ ขั้นตอนที่1บอกว่าคำนวณในวงเล็บก่อนนะครับ ถ้ามีวงเล็บนะ ข้อที่2บอกว่าคูณหรือหารโดยคำนวณจากซ้ายไปขวานะครับ คูณหรือหารนะครับจากซ้ายไปขวา ขั้นที่3นะครับบวกหรือลบ โดยคำนวณจากซ้ายไปขวาเช่นเดียวกันนะครับ เดี๋ยวครูจะสรุปง่ายๆก็คือ คูณหารเนี่ยจะใหญ่กว่าบวกลบนะครับ ความใหญ่โตของเครื่องหมายนะ คูณหารเนี่ยใหญ่โตเท่ากัน บวกลบใหญ่โตเท่ากัน แต่คูณหารจะใหญ่กว่าบวกลบ นะครับ แล้วการคำนวณก็คือคำนวณจากซ้าย ไปขวา นะครับคำนวณจากซ้ายไปขวาเสมอนะครับเรามาดูข้อ1บอกว่าให้นักเรียนนะครับ โยงเส้นก่อนนะลูกนะ วันนี้ครูจะมาสอนนักเรียนโยงเส้นลำดับขั้นตอนการคำนวณก่อนนะครับ ยังไม่ต้องหาคำตอบ ข้อ1นะครับ5บวก8หาร3และลบ4เพราะฉะนั้นขั้นที่1นักเรียนจะต้องเอา8เนี่ย หาร3ก่อน นะครับ8หาร3เนี่ยเป็นขั้นที่1นะครับ เมื่อ8หาร3แล้วจะได้ตัวเลขตัวเลขหนึ่งซึ่งได้อะไรไม่รู้นะครับ ถือว่ามันเป็นตัวเลขหนึ่งแล้ว ขั้นที่2นะครับ เมื่อหารเสร็จแล้วขั้นที่2นักเรียนจะต้องดูจากซ้ายไปขวา นะครับ จากซ้ายไปขวา เพราะฉะนั้นขั้นที่2จะอยู่ตรง 5บวกคำตอบของ8หาร3อันนี้ก็คือขั้นที่2นะครับขั้นที่3อยู่ตรงไหนจะอยู่นะครับระหว่างคำตอบ ตรง5บวก8หาร3เนี่ยแล้วค่อยเอาไปลบกับ4อันนี้คือ ขั้นที่3นะครับเพราะฉะนั้นตัวอย่างที่1จะเขียนลำดับขั้นตอนของการคำนวณได้ดังนี้นะครับ นะเดี๋ยวเราไปดูตัวอย่างที่2ต่อเลยครับ ตัวอย่างที่2นะครับนะให้นักเรียนโยงเส้นนะครับแสดงลำดับขั้นตอนการหาข้อ1นักเรียนยังจำได้ไหมว่าลำดับขั้นตอนเนี่ยมีอะไรบ้าง1ถ้ามีวงเล็บให้ทำในวงเล็บก่อน2ให้ทำจากซ้ายไปขวานะครับโดยที่เครื่องหมายคูณหารใหญ่กว่าเครื่องหมายบวกลบนะลูกนะคูณหารใหญ่กว่าบวกลบทำจากซ้ายไปขวาแล้วก็ทำในวงเล็บก่อนซึ่งตัวอย่างที่2นั้นมีวงเล็บนะครับเราก็จะทำในวงเล็บก่อน นะครับตรงนี้คือขั้นตอนที่1นะครับ ต่อมาเมื่อ8บวก5มันก็จะได้ตัวเลขตัวเลขหนึ่งแหละอะไรก็ไม่รู้นะครับเพราะฉะนั้นเมื่อเราได้ขั้นตอนที่1แล้วเราก็ดูนะครับทำจากซ้ายไปขวา ทำจากซ้ายไปขวาแต่นักเรียนจะเจอเครื่องหมายคูณกับเครื่องหมายลบซึ่งข้อตกลงเราบอกว่าเครื่องหมายคูณนั้นใหญ่กว่าเครื่องหมายลบนะครับขั้นตอนที่2จะอยู่ตรงนี้ครับ อันนี้คือขั้นตอนที่2นะลูกนะ ขั้นตอนที่3ก็เหลือที่เดียวนะลูกอันนี้คือ ขั้นตอนที่3สรุปได้ว่าข้อนี้1นักเรียนต้องหา8บวก5ให้เสร็จก่อนนะครับเมื่อ8บวก5ได้คำตอบเท่าไหร่ไม่รู้นักเรียนก็คูณ15นะครับคูณ15เสร็จแล้วปุ๊บเอา49ตั้งแล้วก็ลบกับคำตอบของขั้นตอนที่2นะครับลูกนะ ในขั้นตอนที่3ครับ นะครับ เริ่มเป็นเศษส่วนนะครับเศษส่วนบอกว่า5ส่วน6นะครับคูณกับ3ส่วน2แล้วบวกกับ7ส่วน9หาร1ส่วน4นะครับ ขั้นตอนแรกก็คือว่าถ้าโจทย์มีวงเล็บให้ทำในวงเล็บก่อนซึ่งตัวอย่างที่3ไม่มีวงเล็บนะครับ2ให้ทำจากซ้ายไปขวา นะครับโดยที่เครื่องหมาย คูณหารใหญ่กว่าเครื่องหมายบวกลบ นะครับข้อนี้นะครับต้องทำจากซ้ายไปขวาจะได้ว่าขั้นตอนที่1นะลูกอยู่ตรงนี้ นะครับขั้นตอนที่1เราก็เอาคูณกับหารเพราะว่าข้อนี้มีทั้งคูณและหารนักเรียนเห็นไหมลูก ข้อนี้มีทั้งคูณแล้วก็หาร นะครับเพราะฉะนั้นเราก็สามารถทำจากซ้ายไปขวา นะครับขั้นตอนที่1จะได้ว่า5ส่วน6คูณกับ3ส่วน2ขั้นตอนที่2ก็คือ7ส่วน9 หารกับ1ส่วน4อันนี้คือขั้นตอนที่2นะครับขั้นตอนที่3เพราะว่าเครื่องหมายบวกเนี่ยเล็กกว่าคูณหรือหารนะครับเพราะฉะนั้นขั้นตอนที่3ก็คือเอาขั้นตอนที่1เนี่ยบวกกับขั้นตอนที่2จะเป็นขั้นตอนที่3นะครับสรุปข้อนี้ก็คือ5ส่วน6คูณ3ส่วน2ก่อน นะครับคือขั้นตอนที่1ขั้นตอนที่2ก็คือ7ส่วน9หารกับ เศษ1ส่วน4นะครับได้ขั้นตอนที่2เพราะฉะนั้นขั้นตอนที่3เอามาบวกก็คือเอาขั้นตอนที่1กับขั้นตอนที่2มาบวกกันจะได้เป็นขั้นตอนที่3ครับ เรามาดูตัวอย่างที่4กันเลยนะลูกนะ ข้อนี้นะครับโจทย์เริ่มเป็นเศษส่วนเรื่อยๆเพราะว่าตอนนี้เรากำลังเรียนเรื่องบวกลบคูณหารเศษส่วนนะครับ นะก่อนที่เราจะไปบวกลบคูณหารเศษส่วนหลักคนได้นั้นเราต้องรู้ขั้นตอนก่อนนะครับข้อตัวอย่างที่4ก็เหมือนกันนะอันดับแรกให้ทำในวงเล็บก่อนแต่ในข้อ4ไม่มีวงเล็บนะครับ2ให้ทำจากซ้ายไปขวา3ดูเครื่องหมาย คูณหารและบวกลบนะครับคูณหารใหญ่กว่าบวกลบนะครับ เพราะฉะนั้นตัวอย่างที่4ขั้นตอนที่1จะอยู่ตรงไหน ขั้นตอนที่1ก็คือทำจากซ้ายไปขวาของหาร อันนี้คือขั้นตอนที่1ครับ นะนักเรียนก็ทำหารให้เสร็จก่อน ขั้นตอนที่2อยู่ตรงคูณครับ นะเพราะว่าเครื่องหมายหารกับเครื่องหมายคูณเนี้ยมีความใหญ่โตเท่ากันนะลูกนะเครื่องหมายหารกับเครื่องหมายคูณมีความใหญ่โตเท่ากันนักเรียนบอกว่าอ้าวถ้ามีความใหญ่โตเท่ากันผมทำตรงนี้ก่อนได้ไหมเป็นอันดับ1แล้วตรงนี้เป็นอันดับ2ได้ไหม คำตอบก็คือไม่ได้นะครับเพราะว่ามันมีข้อตกลงบอกว่าเราต้องทำจากซ้ายไปขวานะครับเราต้องทำจากซ้ายไปขวานักเรียนจะทำจากขวาย้อนไปหาซ้ายไม่ได้นะครับ ข้อตกลงก็คือต้องทำจากซ้ายไปขวาแล้ว คูณหารนะมีความใหญ่โตเท่ากันนะครับต่อมานะครับขั้นตอนที่3จะอยู่ตรง ขั้นตอนที่1กับขั้นตอนที่2เนี่ย ลบกันก็คือขั้นตอนที่3ครับสรุปข้อนี้ก็คือ จำนวนเต็ม1เศษ3ส่วน22หารจำนวนเต็ม1เศษ7ส่วน33คือขั้นตอนแรกนะครับขั้นตอนที่2ก็คือ8ส่วน7คูณ11ส่วน24คือขั้นตอนที่2ขั้นตอนที่3ก็คือเอาขั้นตอนที่1ลบขั้นตอนที่2นะครับ สำหรับข้อ5นะลูกนะข้อ5นะโจทย์ก็จะคล้ายๆกับตัวอย่างที่4แต่มีวงเล็บนะครับตัวอย่างที่5ให้นักเรียนนะครับเขียนเส้นแสดง วิธีการคิดหรือวิธีการดำเนินการว่าเราจะหาคำตอบอย่างไรข้อตกลงของเราบอกว่า1ถ้าในโจทย์มีวงเล็บให้ทำในวงเล็บก่อนนะครับซึ่งตัวอย่างที่5มีวงเล็บแสดงว่า เราก็ต้องทำในวงเล็บก่อนเป็นขั้นตอนที่ 1นะครับ ทำในวงเล็บก่อนเป็นขั้นตอนที่ 1 2ให้ทำจากซ้ายไปขวานะครับให้ทำจากซ้ายไปหาขวา ซึ่งเราจะเห็นว่าที่เหลือก็คือหารกับคูณ ซึ่งหารกับคูณนั้นมีความใหญ่โตเท่ากันเพราะฉะนั้นทำจากซ้ายไปขวา ขั้นตอนที่2จะอยู่ตรงนี้นะครับขั้นตอนที่2นะครับแล้วขั้นตอนที่3ก็คือเอาคำตอบของขั้นตอนที่2เนี่ย มาทำต่อ นะครับเอาคำตอบของขั้นตอนที่2มาทำต่อซึ่งจะได้เป็นขั้นตอนที่3นะครับซึ่งขั้นตอนที่3อยู่ตรงนี้ อันนี้คือขั้นตอนที่3เพราะฉะนั้นจากตัวอย่างที่5ก็คือสรุปก็คือทำในวงเล็บก่อนนะครับลูกนะในวงเล็บจะเป็นบวกลบคูณหาร อะไรเราไม่สนใจแต่ข้อตกลงของเรา1ถ้าโจทย์มีวงเล็บเราต้องทำในวงเล็บก่อนนะครับเมื่อทำในวงเล็บเสร็จแล้วนักเรียนก็มาดูทำจากซ้ายไปขวานะครับโดยที่หารคูณใหญ่กว่าบวกลบ นะครับ นะ เพราะฉะนั้นตัวอย่างที่5ก็เสร็จแล้วครับ เรามาดูตัวอย่างที่6นะลูกนะ ให้นักเรียนโยงเส้นแสดงลำดับขั้นตอนในการหาคำตอบวันนี้เรายังจะไม่หาคำตอบนะลูกนะเราจะโยงเส้นกันก่อนนะลูกนะ ตัวอย่างที่6มีวงเล็บ2วงเล็บนะครับ นะถ้ามีวงเล็บ2วงเล็บก็ทำในวงเล็บก่อนแต่อย่าลืมหลักการทำจากซ้ายไปขวาด้วยนะครับเพราะฉะนั้น วงเล็บแรกจะต้องอยู่ทางซ้ายนะลูกนะ ขั้นตอนที่1วงเล็บที่2คือขั้นตอนที่2ก็ถัดมานะลูก นะครับขั้นตอนที่1ทำวงเล็บที่อยู่ทางซ้ายขั้นตอนที่2ทำวงเล็บที่อยู่ทางขวาเพราะว่าเราต้องทำจากซ้ายไปหา ขวา นะครับทำจากซ้ายไปขวาขั้นตอนที่3ถ้านักเรียนทำในวงเล็บทั้ง2อันแล้วนักเรียนก็เอา คำตอบนั้นมา หารกันซึ่งจะได้เป็นขั้นตอนที่3ครับ นะลูกนะ ตัวอย่างที่7นะครับสำหรับวันนี้ตัวอย่างที่7ตัวอย่างที่7ไม่มีวงเล็บแต่ในโจทย์มีบวก มีหารมีลบ นะลูกนะ เมื่อไม่มีวงเล็บนักเรียนก็พิจารณาทำจากซ้ายไปขวา นะลูกนะทำจากซ้าย ไปขวาโดยที่เครื่องหมายหารใหญ่กว่าเครื่องหมายบวกลบถ้าเจอหารทำหารก่อนเพราะฉะนั้นขั้นตอนที่1จะอยู่ตรงหาร นะลูกนะอันนี้คือขั้นตอนที่1นะครับขั้นตอนที่2นักเรียนก็ยังทำจากซ้ายไปขวาอยู่ดีนะครับตัวนึงเป็นบวก ตัวนึงเป็นลบแสดงว่าบวกลบเนี่ยมีความใหญ่โตเท่ากันนะลูกนะเราก็ทำจากซ้ายไปขวาได้เลยจะได้ขั้นตอนที่2อยู่ตรงจำนวนเต็ม5เศษ1ส่วน2เนี่ยบวกกับ ผลหารของขั้นตอนที่1จะได้เป็นขั้นตอนที่2นะครับขั้นตอนที่3จะอยู่ตรงขั้นตอนที่2เนี่ยไปลบกับ5ส่วน6เป็นขั้นตอนที่3นะครับถ้านักเรียนรู้ขั้นตอนนะครับนักเรียนก็จะทำนะการแสดงวิธีหาคำตอบได้ถูกต้องนะลูกนะเราไปต่อกันเลยนะครับ ครับตัวอย่างที่8นะครับให้นักเรียนโยงเส้นนะครับหาลำดับขั้นตอนนะลูกนะว่าตัวอย่างที่8นั้นขั้นตอนตรงไหนอันดับ1 2 3นะครับ ถ้า นักเรียนยังจำหลักการได้ไหมว่าถ้าโจทย์มีวงเล็บให้ทำในวงเล็บก่อน ซึ่งตัวอย่างที่8ไม่มีวงเล็บนะครับ2ให้ทำจากซ้ายไปขวา ให้ทำจากซ้ายไปขวาโดยคำนึงว่าเครื่องหมายคูณกับเครื่องหมายหารใหญ่กว่าเครื่องหมายบวกลบนะครับซึ่งข้อนี้ จะมี คูณหารอยู่ในข้อเดียวกันแล้วก็จะมีลบมาตัวหนึ่งเพราะฉะนั้นนักเรียนก็จะต้องทำ คูณหารก่อนโดยที่คำนึงว่าเราจะต้องทำจากซ้ายไปขวาเพราะฉะนั้นข้อนี้จะเริ่มต้นจากจำนวนเต็ม2เศษ2ส่วน3เนี่ย คูณกับจำนวนเต็ม1เศษ1ส่วน5คือขั้นตอนที่1นะครับซึ่งได้ขั้นตอนที่1ก็คือทำจากซ้ายไปขวานะครับนักเรียนก็เอาผลคูณเนี้ยนะ มาหารกับ24ส่วน25คือขั้นตอนที่2นะครับขั้นตอนที่3เอาจำนวนเต็ม3เศษ3ส่วน7เป็นตัวตั้งแล้วก็ลบกับ คำตอบของขั้นตอนที่2นะครับเป็นขั้นตอนที่3ลูกนะนักเรียนจะเห็นว่าเราจะทำจากซ้ายเนี่ยนะไปขวา โดยที่คำนึงจากวงเล็บก่อนถ้าวงเล็บไม่มีให้คำนึงจากเครื่องหมาย คูณเครื่องหมายหารโดยที่ทำจากซ้ายเนี่ยนะไปขวา นะครับ เมื่อทำคูณหารเสร็จแล้วมันจะเหลือลบนะในข้อนี้นะลูกนะมันจะเหลือลบเพราะฉะนั้นเอาลบมาตัวสุดท้ายเพราะว่าเครื่องหมายคูณกับเครื่องหมายหารนั้นใหญ่กว่าเครื่องหมายบวกกับเครื่องหมายลบนะครับ ตัวอย่างที่9นะครับมี2วงเล็บ นะลูกนะมี2วงเล็บ นะ เพราะฉะนั้นอันดับแรกเขาบอกว่าถ้ามีวงเล็บให้ทำในวงเล็บก่อน2ให้ทำจากซ้ายไปขวาเหมือนเดิมโดยไม่คำนึงว่าในวงเล็บ จะเป็นเครื่องหมายอะไรแต่ถ้าวงเล็บมี2วงเล็บเธอต้องทำวงเล็บข้างหน้าก่อน นะลูกนะเพราะฉะนั้นขั้นตอนที่1จะอยู่ตรงนี้ อันนี้คือขั้นตอนที่ 1 ขั้นตอนที่ 2 ก็ต้องเป็นวงเล็บข้างหลัง นะครับ อันนี้คือขั้นตอนที่ 2 ขั้นตอนที่ 3 ก็คือเอาคำตอบทั้ง 2 วงเล็บมา คูณกันนะครับ ในข้อนี้นะครับ เป็นขั้นตอนที่ 3 นะครับ นักเรียนพอเข้าใจไหมครับ เดี๋ยวเราไปต่อกันอีกสัก 2 ตัวอย่างนะครับ ครับ ตัวอย่างที่ 10 นะครับลูกนะให้นักเรียนโยงเส้นหา ลำดับขั้นตอนว่าข้อนี้เราจะทำอย่างไร นะครับ อันดับแรกยังต้องคำนึงอยู่ว่ามีวงเล็บหรือเปล่านะ อันดับแรกอย่าลืมนะครับ ต้องดูวงเล็บก่อนว่าในข้อนั้นมีวงเล็บหรือไม่ ถ้าไม่มีให้ทำจากซ้ายไปขวา นะครับ โดยคำนึงว่าเครื่องหมายหารคูณใหญ่กว่าเครื่องหมายบวกลบ ข้อนี้มีหารมีคูณแล้วก็มีบวกแอบซ่อนอยู่ นะครับ มีบวกนะ เพราะฉะนั้นเราจะทำจากซ้ายไปขวาขั้นตอนที่ 1 เราก็ต้องเอาจำนวนเต็ม6เศษ1ส่วน2นั้นหารกับ จำนวนเต็ม1เศษ11ส่วน15เป็นขั้นตอนที่1นะครับ ขั้นตอนที่2นะหรือทำจากซ้ายไปขวานะลูก ขั้นตอนที่2ก็จะเอาจำนวนเต็ม1เศษ7ส่วน8คูณกับ16ส่วน45เป็นขั้นตอนที่2นะครับ ขั้นตอนที่3เอาขั้นตอนที่1กับขั้นตอนที่2บวกกัน เป็นขั้นตอนที่3นะครับ นี่ดูจากเครื่องหมายนี่ ว่าทำอะไรกัน นะครับ ตัวอย่างที่11นะครับ ตัวอย่างสุดท้ายในวันนี้ครูเชื่อว่า นักเรียนก็พอเข้าใจเกี่ยวกับลำดับขั้นตอนอยู่บ้างนะครับ วันนี้ถือว่าครูมาทบทวนให้นะครับ และยังไม่ต้องหาคำตอบนะลูกวันนี้ เอาแค่ลำดับขั้นตอนก่อน นะครับ ตัวอย่างที่11นะครับ ให้นักเรียนนะครับ เขียนลำดับขั้นตอนว่าเราต้องทำตรงไหนก่อนนะครับ ให้ทำจากซ้าย ไปขวาเหมือนเดิม นะครับ ข้อนี้มีเครื่องหมาย ลบ บวก แล้วก็หาร นะครับ นักเรียนอย่าลืมนะลูกว่าในข้อนี้มีเครื่องหมายวงเล็บหรือเปล่า1ในข้อนี้ไม่มีเครื่องหมายวงเล็บ ข้ามเครื่องหมายวงเล็บไปได้เลย2ให้ทำจากซ้ายไปขวาโดยที่คำนึงว่า เครื่องหมายหารใหญ่กว่าเครื่องหมายบวกลบ นักเรียนก็ดูว่าตรงไหนมีหารทำเป็นขั้นทำเป็นอันดับแรก เพราะฉะนั้นขั้นตอนที่1จะอยู่ตรงนี้นะลูก อันนี้คือขั้นตอนที่1อันนี้คือขั้นตอนที่1เมื่อ27หาร27ส่วน35หารจำนวนเต็ม1เศษ32ส่วน49จริงๆถ้าหารกันเสร็จแล้ว มันก็จะได้คำตอบตัวหนึ่งแหละนะได้คำตอบเท่าไหร่ไม่รู้ถือว่าได้คำตอบตัวหนึ่ง นะครับ เพราะฉะนั้นตรงนี้ก็จะเป็นคำตอบตัวหนึ่ง เนี่ย ที่ครูตึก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 ให้เนี่ยเป็นคำตอบตัวหนึ่งนะครับ เพราะฉะนั้นเมื่อได้คำตอบตัวหนึ่งแล้วมันก็คือลบบวกธรรมดา ถ้านักเรียนเจอเครื่องหมายลบกับเครื่องหมายบวกนะครับ โดยที่ทำหารเสร็จไปแล้วนะ ขั้นตอนที่2อยู่ตรงไหน ขั้นตอนที่2อยู่ตรงนี้ นะครับจำนวนเต็ม2เศษ2ส่วน9ลบกับ5ส่วน6คือขั้นตอนที่2นะครับ ขั้นตอนที่3ก็คือเอาขั้นตอนที่2นั้นบวกกับ ขั้นตอนที่1นะครับ ถือว่าเป็นขั้นตอนที่3นะครับ นะ สำหรับวันนี้นะครับลูก เป็นการทบทวนเกี่ยวกับการโยงเส้นลำดับขั้นตอนนะครับ ครูเชื่อว่านักเรียนหลายคนนั้นพอทำได้อยู่แล้วนะครับ แต่ครูก็มาทบทวนให้ นะครับสำหรับวันนี้นะครับครูจะฝากการบ้านไว้ให้นักเรียน4ข้อนะครับ โดยการโยงเส้นหาลำดับขั้นตอนในการหาคำตอบแต่ยังไม่ต้องหาคำตอบมานะครับ นะเมื่อทำเสร็จแล้วถ่ายรูปใส่อัลบั้มนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ